สวัสดีครับ พบกับบอลทางช่อง BP CALADIUM นะครับ วันนี้บอลก็มี ไม้บอนสีนะครับผมไม่มากนะครับผมมาแบ่งปันในช่องนะครับผมเดี๋ยวมารับชมกันนะครับว่ามีต้นไหนกันบ้างนะครับนะถ้า เพื่อนๆท่านไหนสนใจบอนสีบอลติดต่อที่ 0816282752 นะครับหรือทักมาที่ ID Line Blackball9 ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวบอลจะขึ้นไว้อยู่ที่ท้ายคลิปนะครับผมอยู่ที่ท้ายคลิปนะ มาชมกันนะครับว่ามีต้นไหนพอแบ่งปันได้บ้างนะครับผมนะเดี๋ยว อาจจะมีขายเป็นแบบ เซ็ตคู่นะครับอาจจะมีขายเป็นแบบเซ็ตคู่นะเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ตู้นี้ เผื่อใครชอบตู้นี้ก็เป็นไม้อนุบาลอยู่นะครับผมนะเผื่อแต่ถ้าใครชอบนะครับผมนี่ นะครับเดี๋ยวบอลมาไว้ตรงนี้ อันนี้เป็น ต้นนี้เป็น อุทยานหลวงนะครับ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมนะกำลังเป็นกระแสนะครับแต่อันนี้อยู่ในกระถางซี่แต่ไซส์ประมาณนี้นะครับนี่บอลให้ดูนิ้วบอลก่อนนะ ปกติเขาขายกันอยู่ราคาแรงมากเลยนะครับผมนะแต่ถ้าไซส์นี้บอลมาแบ่งปันให้นะครับผมบอลมาแบ่งปันให้เอา คู่กับ นี้ดีกว่า เป็นไม้เหลืองเหมือนกันนะครับคู่กับพรพุทธะนะครับผมนะคู่กับพรพุทธะนะ สวยๆเลยนะครับสวยมากนะครับคู่นี้บางขออยู่ที่450 บาทนะครับนะต้นนี้อย่างเดียวก็คุ้มนะครับอุทยานหลวงราชนะครับแล้วก็พรพุทธะนะครับขอ450 บาทนะ เผื่อใครไม่ทันนะ <coughs> คู่ที่2นะครับไซส์เท่าๆกันนะครับนะไซส์เท่าๆกันกับ แม่ฟ้าหลวงละกันสวยมากนี่นะครับ แม่ฟ้าหลวงสวยมาก คู่ที่2นะครับนี่แม่ฟ้าหลวงกับอุทยานหลวงราชนะครับไซส์เท่านี้ นะครับ คู่นี้ขออยู่450 บาทเท่ากันนะครับ แม่ฟ้าหลวงกับอุทยานหลวงราชนะครับ มีแบ่งให้2คู่ก่อนนะครับผมเผื่อใครชอบนะอุทยานหลวงราชกับแม่ฟ้าหลวงนะแล้วก็อุทยานหลวงราชกับ พรพุทธะนะครับผม นี่บอลขอเก็บก่อนนะ มาต้นต่อไปดีกว่านะนี่ สวยมากนะครับอีกาคาบพริกนะครับผมนี่ต้นนี้เป็นอีกาคาบพริกนะบอลให้ดูก่อนนะบอล นี่นะครับ อีกาคาบพริกขออยู่ที่350 บาทนะครับ นะ350 บาทนะต้นนี้สวยมากมีหัวแล้วนะครับผมมีหัวแล้วนะ350 บาทนะครับอีกาคาบพริก นะอุ้ย อันนี้เป็นมณีมรกตหูสวยมาก นะครับ มณีมรกตด่างในป้ายข้างนอกนะครับด่างในป้ายข้างนอกนะครับต้นนี้ขอ150 บาทนะครับ150 บาทนะมณีมรกตนะครับ มี สีธรรมโศกราชแผงนะครับ นะแผงก็คือด่างในป้ายนอกนะครับเนี่ยคือ ด่างจากข้างในป้ายออกมาข้างนอกนะสีธรรมโศกราชนะครับต้นนี้บางขออยู่ที่200 บาทนะครับขออยู่ที่200 บาทนะสีธรรมโศกราชนะครับโตขึ้นมาสวยมากหนึ่ง เป็นเงาจันทร์กับนี่ดีกว่าครับ เป็นลูกไม้หน้าม่วง นะครับโตไปเขาจะเป็นสีม่วงๆนะครับ ที่แดงๆนะครับเขาจะกัดเป็นสีม่วงๆนะครับนี่นะเงาจันทร์กับลูกไม้หน้าม่วงนะครับ คู่นี้บางขออยู่ที่300 บาทนะครับขออยู่ที่300 บาทนะครับเงาจันทร์นี่คือป้ายมาแล้วนะครับนี่ป้ายมาแล้วสวยมาก นะครับแล้วก็อันเนี้ย โตมาเขาจะออกสีม่วงนะครับหลอดใหม่คือสวยเลยนะครับ นี่นะครับคู่นี้ถ้าใครรับนะ เราไปต่อกันดีกว่านะครับวันนี้มาไม่นานนะวันนี้มันมาแบ่ง ไม่เยอะนะครับมีไม้แบ่งไม่เยอะสวยมาก นะครับองค์หญิงรัตติการหูลากขาวจั๊วเลยนะครับเป็นบอนใบหอกนะครับ องค์หญิงรัตติการนะครับเป็นบอนที่ น่าสนใจอีกต้นหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็โตค่อนข้างที่จะแข็งแรงด้วยนะครับสำหรับองค์หญิงรัตติการนะเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะ เดี๋ยว คู่กับดารานพรัตน์เผื่อใครชอบนะ เผื่อใครชอบดารานพรัตน์นี่ เอาไปคู่นี้นะครับ คือป้ายอย่างโหดนะครับดารานพรัตน์กับ องค์หญิงทิติการนะครับผมนี่ นะครับองค์หญิงรัตติการนะครับโทษทีนะครับนะคู่นี้บางขออยู่ที่350 บาทนะครับต้นนี้ต้นเดียวปกติบางก็ขายอยู่400 กว่าบาทนะนี่บรรจัดโปรให้นะครับมีคู่กับ ดาราป้ายสวยๆเลยนะครับขอ350 บาทครับคู่นี้นะใครชอบก็คือทักหาบอลได้ที่ 0816282752 นะครับ ID ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับผม นะ จะเป็นดาราที่ป้ายเป็นสีเขียวต้นใหญ่ล้นกระถาง4เลยนะ นี่ <coughs> คู่กับ ศิลาเพชรแผงนะครับศิลาเพชรแผง ใบนี้เขามีตำหนินะครับนะแต่หน้าสวยมากนะครับ ใบใหม่ออกมาก็คือเปิดมาด่างสวยเลยนะครับคู่นี้นะ ถ้าใครรับขอ300พอนะครับคุ้มมากได้ดาราป้ายเขียวกับ ศิลาเพชรแผงนะครับคู่นี้ขอ300นะ สวยมาก เนาะ มา ปลดไม้กันเลยนะครับมาปลดไม้กันเลยนะโหอันนี้ก็สวยอ่ะโตแล้วด้วย อันนี้เป็นเพชรจอมทองนะสวยมาก นะครับเพชรจอมทองหน้าแบบนี้คือหายากมากนะหน้าแบบด่างสวยๆอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวโตมาเขาจะกัดเป็นสีชมพูนะครับผมนะต้นนี้มาขออยู่ที่200นะเพชรจอมทองนะขออยู่ที่200นะ คือจึ้งมากนะครับ จึ้งเลย นะครับบอลมี เผื่อใคร ยังตามเก็บอยู่นะครับสีเลิกงาม กับ ประกายจันทร์ โอ้โหประกายจันทร์หลอดใหม่มา ประกายจันทร์เป็นบอนที่ให้ลูกสวยนะครับเป็นบอนที่ให้ลูกสวยมากๆเลย นะครับนี่กับสีเลิกงามนะคู่นี้เอาไปที่ บอลให้พิเศษนะขอ250 บาทนะปกติประกายจันทร์ต้นเดียวบอลจะขายอยู่ที่350นะ เปิดคลิปนะวิดีโอนะใครชอบนะคู่นี้นะนี่นะครับประกายจันทร์กับสีเลิกงาม นะครับนะจัดโปรกันเป็นคู่ๆไปเลยนะคุ้มคุ้มนะครับใครได้ไป2ต้นนี่คือคุ้มเลยนะ นี่เอานี่โอ้โหอันนี้ด่างสวยมาก นะครับมณีนพรัตน์นะคะใครชอบ คู่กับอะไรได้บ้างนะอย่าบอลมาดูให้นะ นี่กับดิตินี่อ่ะ เผื่อใครสนใจนะคู่นี้มณีนพรัตน์กับดิตินี่ นะครับมณีนพรัตน์นี่คือหลอดใหม่ออกมาคือด่างสวยเลยนะครับ เหมือนจะด่างออกแบบ เหลืองๆเลยอ่ะ นี่นะครับมณีนพรัตน์นะต้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ดิตินี่ก็คือด่างสวยเลยคู่นี้ขอที่200พอนะครับขอที่200นะจัดคุ้มๆกันไปเลยนะครับผม นะคู่นี้คุ้มจริงนะ คุ้มมากนะครับมณีนพรัตน์กับดิตินี่นะครับ มีลูกไม้ ครับอุดมคือเป็นบอนที่ โตมาเขาจะเป็นหน้าม่วงอะครับหน้าม่วงซับอุดมนะคือจะเป็นหน้าสีม่วงนะ กับหน้าม่วง เขาจะเป็นหน้าออกม่วงๆนะครับเวลาโตมาคือใบเขาสวยมากแล้วก็มีเม็ดที่ใบนะครับนะกับหลวงตาเมืองนะใครรับคู่นี้บอลให้สุดคุ้มเลยนะ เอาไปที่200 บาทนะครับอันเนี้ยคือออกม่วงๆเลยนะครับต้นแม่เขาอะครับ นะกับหลวงตาเมืองนะ คู่นี้นะครับนี่คู่นี้กับเป็นบุษรินหน้าแดงชมพูนะครับหน้าแดงชมพูนะหลอดใหม่เป็นหน้าสีเหลืองด้วยนะครับผมนะคู่นี้บุษรินกับ ต้นนี้เป็นสีธรรมโศกราชนะครับแต่เป็นตัวแผงนะเป็นตัวแผงหลอดใหม่มาเป็นสีเหลืองแผงเหลืองเฉยเลยนะครับหลอดใหม่มาแผงเหลืองคู่นี้บ้องขออยู่ที่350 บาทนะครับสีธรรมโศกราชแผงกับบุษรินนะครับหน้าชมพูนะครับเศรษฐีปีชวด เดี๋ยวบอลหาคู่ให้นะครับอันนี้น่าจะเป็น BZ นะครับอ่ะคู่กับ BZ นะต้นนี้ก็คุ้มมากคู่นี้คุ้มมากๆนะครับเศรษฐีปีชวดกับ BZ นะ ขออยู่ที่300 บาทพอนะครับอุ้ยคุ้มมากเลยครับตกต้นละ150 บาทเองนะนี่เศรษฐีปีชวดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้ส่วนน้องแบงค์สั้นนะครับ BZ นะครับ BZ สวยมากนะครับสวยมาก ต้น นะครับ มีทองหล่อต้นใหญ่ๆมา เผื่อใครชอบนะ ไซส์ใหญ่แล้วนะครับนะแต่ใบใหม่มันยืดหน่อยนะยืดหน่อยเพราะว่า ตอนที่แดดร้อนจัดๆแต่บอลคุมสแลนหลายชั้นนะ แต่ฟอร์มคือได้แล้วนะครับผมนะนี่นะครับไซส์ใหญ่ๆอยู่ในกระถาง6 นิ้วนะ น้องว่าชื่อว่าทองหล่อนะ ทองหล่อนะไซส์นี้เลยนะครับนะน่าจะมีหัวแล้วด้วยนะขออยู่ที่850 บาทพอนะครับ850 บาทนะดูนะป้ายสวยนะครับเอาไปเล่นแดดหน่อยนะครับผมเอาไปเล่นแดดนะ นี่นะครับทองหล่อ ใครยังไม่มี นะครับใครยังไม่มีเก็บได้เลยนะครับทองหล่อนะ มาคู่นี้นะครับนี่หอคำหลวงนะครับนะแต่เป็นป้ายเหลืองแปลกๆนะครับนี่นะครับป้ายเหลืองแปลกๆนะแต่ไซส์ประมาณนี้เองนะครับนะอยู่ในกระถาง4ไซส์เท่านี้นะ บอลมาปล่อยราคาพิเศษนะคู่กับรักเต็มร้อยนะครับรักเต็มร้อยนี่หูด่างสวยมากนะครับคู่นี้ ขออยู่ที่350 บาทนะครับ หอคำหลวงนะครับป้ายเหลืองนะครับแล้วก็รักเต็มร้อยนะครับ นะนี่นะครับ เงาจันทร์นะครับมา เงาจันทร์นะครับป้ายสวยเลยนะครับ นี่นะครับเงาจันทร์คู่กับเมืองการไม้ใหม่นะครับเป็นใบห่อนะครับเนี่ยกัดป้ายแดงมาเลยนะครับด่างแดงนะคู่นี้บองขออยู่ที่350 บาทเหมือนกันนะครับ350 บาทนะครับได้เงาจันทร์แล้วก็ได้ไม้ใหม่เป็นเมืองการนะครับเมืองกาญจนบุรีนะครับดูกันต่อตู้นี้นะเนี่ยเดี๋ยวบอลให้ดูก่อนนะเป็นไม้ที่ ได้จากสวนบอลไปประมาณสัก มีหลุดไปประมาณสัก3ต้นนะใครที่ซื้อบอลไปนะ มีหลุดไป3ต้นน่าจะจำไม่ผิดนะครับเป็นลูกไม้ที่เป็นจุดเหลืองนะแต่อันนี้บอลผ่ามีด2นะครับ บอลผ่ามีด2มา แล้วก็ได้เป็นเหลืองอย่างเงี้ยครับเนี่ยจากจุดเหลืองก็เป็นมีด2ก็คือเป็นเหลืองมิ้นละนะครับเป็นเหลืองมิ้นแล้ว เอาไงดี นะเป็นเหลืองมิ้นละจากลูกไม้บอลแบ่งให้1ต้นนะเป็นมีดแรกอันนี้เป็นมีดแรกนะครับเป็นมีดแรกนะ ใครที่ได้ไปแล้ว1ต้นนะครับคือคุ้มเลยแล้วก็คิดว่าจะได้แบ่งอีกต้นเดียวนะครับขอแบ่งต้นเดียวนะ ต้นนี้นะครับโตมาเขาจะเป็นเนี่ยจุดใบที่สีแดงแล้วก็แต้มสีเหลืองเป็นใบกลมด้วยนะครับเป็นใบกลมกลมดิกเลยนะครับต้นนี้บองขอราคามีดแรกนะขอ950 บาทนะครับขอ950 บาทนะเป็นต้นสุดท้ายนะครับใครที่ได้ไปคือต้นนี้คือไม่แบ่งแล้วนะครับเดี๋ยวรอเป็นมีดต่อไปนะแล้วก็ทำไปด้วยกันนะครับต้นนี้ขอนะ950 บาทนะครับขอ950 บาทนี่นะครับเป็นลูกไม้รหัสของที่สวนนะครับ คือสวยมากนะครับคือสวยมาก นะครับ คู่นี้ดีกว่าคุ้มเลยนะครับเมืองลิกอนะครับเมืองลิกอป้ายสวยๆนะกับแผ่นดินทองนะครับกับแผ่นดินทองนะขออยู่ที่300 บาทนะครับคุ้มเลยนะครับขอที่300นะคู่นี้นะเมืองลิกอนะครับกับแผ่นดินทองนะครับ คู่นี้คู่นี้สวยคุ้มจริง เมืองริกอกับอุทยานหลวงราชนะครับ นี่นะเมืองริกอต้นนี้ป้ายโหดมากนะครับ กับอุทยานหลวงราชนะครับนะคู่นี้ขอ500 บาทนะครับผมขอ500นะคู่นี้นะเมืองริกอกับอุทยานหลวงราชนะครับผมสวยมากคู่นี้สวย ฝากนะครับเพื่อนเพื่อนท่านไหนสนใจนะครับนะติดต่อบอล0816282752นะครับหรือทักมาที่ ID Line Blackball9 ได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ